อันนี้ขอพูดถึงทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้หน่อยเถอะนะ เล่นสี่นัดไม่ได้แต้มเลยสักนัด คือยังไงสำหรับศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเนี่ย โอ้ตบไล่โค้ชหรือเปล่า ตบไล่ César หรือเปล่าอ่ะ คือมันแปลกเกินไปอ่ะสี่นัดจะไม่ชนะเลยสักนัด มันเป็นไปไม่ได้หรือ César ดวงซวยเอง <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะจะอยากให้เธอ นี่กำลังจะสัมภาษณ์อยู่ César น่าสงสารวอลเลย์บอลมันมาจากไหนลูกวอลเลย์บอลกำลังจะสัมภาษณ์แล้ววอลเลย์บอลมันจะมาหมดจากกับ César จริงๆสงสัยจะต้องเรียกประธานคิมมาช่วยละประธานคิมมาช่วย César หน่อยได้ไหมมาปรับจูนน้องๆในทีมอะไรหน่อยเพราะว่า César นี่นะเขาเพิ่งจะเพิ่งมาเป็นโค้ชเต็มตัวไงนี่ไอจีเขาเขาก็ลงไอจีเขาเขากินซุปถั่วไปแล้วนะตุรกีแล้วก็มีคนไปเมนด้วยเขานะว่ายุ่งกับการลงซุปถั่วเอาอ่าเอ้ยเออเนี่ยสำหรับ César นะเพิ่งคุมแบบเพิ่งคุมเป็นโค้ชเต็มตัวก่อนหน้านี้เป็นชาวอิตาลีเขาเป็นชาวสเปนนะ César น่ะแล้วเขาเพิ่งจะเป็นคุมทีมวอลเลย์บอลเนี่ยทีมเนี้ยเต็มตัวเขาก็อาจจะยังปรับจูนไม่ได้แต่ยังไงเดี๋ยวนัดต่อไปวันที่สิบห้านี่แข่งวันเดียวกับทีมชาติไทยเลยนะแต่เขาจะแข่งกับทีมนี่ทีมตุรกีอ่ะน้องบุ๋มบิ๋มเขาจะไม่ได้แข่งกับทีมชาติไทยนะเขาจะแข่งกับทีมตุรกีคนละเวลายังไงก็ fighting นะโอป้า